Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับ Mission to the Moon อี พี นี้นะครับได้รับการสนับสนุนจาก ดี แท็ก Business ครับ ในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยคำว่า Agility หรือความคล่องตัวเนี่ยถูกพูดถึงกันอย่างมากเลยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะได้ยินผ่านหูกันมาไม่มากก็น้อยนะครับ แต่คำคำนี้เนี่ยเราก็อาจจะได้ยินในองค์กรใหญ่ๆกันซะเยอะนะครับ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าคำว่า Agility เนี่ยก็พยายามที่จะแก้ปัญหาเรื่องของความคล่องตัวแล้วก็ความที่พนักงานอาจจะมีทีมเยอะเกินไปนะครับมีจำนวนเยอะเกินไปกระบวนการขั้นตอนต่างๆมันก็เลยเยอะนะฮะมันก็เลยทำให้การทำงานเนี่ยบางทีมันช้านะครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความช้าของกระบวนการต่างๆภายในองค์กรเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากขนาดของบริษัทอย่างเดียวนะฮะบริษัทขนาดเล็กก็เกิดความช้าแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งนั่นแปลว่าจำนวนของพนักงานเนี่ยก็ไม่ใช่ปัจจัยที่จะทำให้องค์กรคล่องตัวมากขึ้นหรือน้อยลงแต่เพียงอย่างเดียวแต่อยู่ที่ระบบการทำงานมากกว่านะฮะระบบการทำงานที่เป็นระบบการทำงานแบบดั้งเดิมนะครับมีลำดับขั้นมากเกินความจำเป็นมี process มากเกินความจำเป็นเนี่ยอันเนี้ยเป็นตัวที่ทำให้เรามีความไม่คล่องตัวนะครับแล้วก็ความช้าอยู่ในกระบวนการการทำงานแล้วก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเรื่องของความช้าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แหม อันตรายจริงๆนะสำหรับยุคนี้นะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราทำเรื่องถูกนะฮะแต่ช้าก็ไม่ทันซะแล้วนะครับวันนี้เราจะมาดูกันว่า Agility นั้นสำคัญอย่างไรแล้วก็สำหรับ SME เนี่ยนะครับจะเริ่มต้นที่ตรงไหน ที่จะทำให้องค์กรนั้นยืดหยุ่นรวดเร็วแล้วก็ตอบรับกับสถานการณ์ได้ทันเวลานะครับ ลองมาดูกันที่เรื่องปัจจุบันกันก่อนนะครับ เราจะเห็นว่าโลกธุรกิจเนี่ยวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วคู่แข่งก็เพิ่มมากขึ้นตัวเนื้อของธุรกิจเองก็เปลี่ยนเร็วนะครับ แล้วก็ความต้องการของผู้บริโภคเนี่ยก็เปลี่ยนตลอดเวลาจนบางทีเราก็รู้สึกเหนื่อยแล้วบางทีก็รู้สึกว่าตามไม่ทันใช่ไหมครับ บริษัทเองเนี่ยแน่นอนฮะเพื่อไม่ให้ตกขบวนนะฮะเราก็ต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะครับต้องสามารถที่จะปรับตัวการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงวิธีการเนี่ยเรามาทำความเข้าใจกับศัพท์คำนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับว่าคำว่า agile หรือว่า agility เนี่ยคืออะไรกันแน่นะครับหลายคนมักเอาสองคำนี้มาปนกันแต่จริงๆแล้วสองคำนี้เนี่ยมีความแตกต่างเล็กๆอยู่นะครับแต่ในความแตกต่างก็มีความคาบเกี่ยวกันอยู่ด้วยนะครับ จากคำนิยามของ Agile เอ็กซ์ แอล นะฮะที่ระบุว่าคำว่า Agile เนี่ยเป็นแนวคิดที่โฟกัสไปที่การร่วมมือกันและความสามารถที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงมีความยืดหยุ่นและลดระยะเวลาการทำงานรวมถึงลดขั้นตอนการทำงานลง ในขณะที่คำว่า Agility นั้นหมายถึงความรวดเร็วของธุรกิจโดยรวมทั้งหมดที่สามารถตอบสนองกับความเปลี่ยนแปลงนะครับ โดยเฉพาะความเปลี่ยนแปลงจากปัจจัยภายนอกนะฮะ โดยการทำให้ธุรกิจเกิด Agility นั้นสำคัญต่อการทำ Digital Transformation ขององค์กรอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ผู้เชี่ยวชาญจาก McKinsey บริษัทที่ปรึกษาชื่อดังเนี่ย ได้บอกไว้ว่า Agility เนี่ยจะ work ได้ก็ต่อเมื่อความสามารถและความมั่นคงขององค์กรนั้นเนี่ยมันไปในทิศทางพร้อมกัน แล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันนะครับลองลองนึกภาพตามดูนะครับว่าถ้าพนักงานของคุณมีศักยภาพที่จะก้าวไปข้างหน้า และสามารถตอบรับกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว และมีความยืดหยุ่นด้วยเนี่ยนะฮะแต่ว่ากลับไม่มีรากฐานของระบบในบริษัทที่แข็งแกร่งหรือว่าเข้มแข็งมากพอ ที่จะช่วยให้พนักงานรับมือกับปัญหาพวกนี้ที่มันถาโถมเข้ามาทุกวันหรือความเปลี่ยนแปลงหรือความไม่แน่นอนที่เข้ามาทุกวันได้เนี่ย ไอความคล่องตัวในการรับมือก็คงจะเกิดขึ้นไม่ได้จริงใช่ไหมครับ แต่คำถามที่สำคัญก็คือว่า ส่วนมากการทำให้ Agility เกิดขึ้นในองค์กรนั้น จะถูก องค์กรใหญ่ๆเนี่ยนำไปปรับใช้ซะเยอะ แล้วคำถามคือองค์กรเล็กๆอย่าง SME ทั่วๆไปจะทำได้ด้วยหรือเปล่า แล้วทำยังไงนะครับ อย่างที่เรากล่าวไปในตอนต้นนะครับว่าปัญหาเรื่องของความซับซ้อน ความไม่ชัดเจน การทำงานที่ล่าช้า การมีลำดับขั้นในการตัดสินใจที่เยอะเกินไปเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแต่เฉพาะในองค์กรใหญ่ๆเพียงอย่างเดียว แต่เกิดขึ้นกับองค์กรขนาดเล็กไปจนถึงองค์กรขนาดกลางด้วยเช่นกัน ถึงแม้ว่าองค์กรขนาดเล็กและขนาดกลางอาจจะไม่ได้มีความซับซ้อนเท่าองค์กรขนาดใหญ่ถ้าเรามองจากภาพข้างนอก เช่น จำนวนคนหรือว่า เรื่องของ สาขาต่างๆนานาพวกนี้เนี่ยนะครับถ้าเราคิดถึงองค์กรขนาดใหญ่ที่เป็นบริษัทมหาชน หรือบริษัทที่มีสาขาอยู่ทั่วโลก เราคิดว่าความซับซ้อนมันน่าจะเยอะกว่าใช่ไหมครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วก็อาจจะถูกและไม่ถูกก็ได้นะฮะหัวใจของการสร้าง Agility ในองค์กรเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ SME สามารถนำไปปรับใช้แล้วก็สร้างองค์กรให้เกิดความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรม องค์กรนั่นเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็การปรับองค์กรให้เข้ากับ นวัตกรรมใหม่ๆนะฮะ การเตรียมทัศนคติของพนักงานให้พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญคือการเตรียมพร้อมต่อโครงสร้างพื้นฐานของบริษัทอย่างการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาประยุกต์ใช้เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก แน่นอนว่าอะไรก็ตามที่เริ่มต้นด้วยคำว่าการเปลี่ยนแปลงอาจจะดูน่ากลัวแล้วก็ดูไม่ค่อยน่าดึงดูดใจสักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงจะดูยากและไม่ใช่สิ่งที่ทำแป๊บเดียวจะเห็นผล แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าบริษัทเล็ก ๆ จะทำไม่ได้นะครับ บางทีในการเปลี่ยนแปลงเราไม่สามารถหวังจะเห็นผลได้ภายในพริบตา เพราะว่าไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงจะเป็นขนาดเล็กหรือใหญ่ก็ตามเนี่ยเราต้องปรับ แล้วก็กลับมาสะท้อนสิ่งที่เราทำอยู่ แล้วก็ทำใหม่ วนไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับต้องบอกว่ามีการทดลองแล้วก็ฝึกฝนไปเรื่อยๆนั่นเอง สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับเรา อาจจะไม่ได้ลงลึกถึงกระบวนการการทำ Agile อย่าง Scale Agile Framework แต่อย่างใดนะครับแต่เราจะพูดถึงการเริ่มต้นนำองค์กรให้มีความ Agile มากขึ้น แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันเนี่ยผมอยากชวนทุกคนมาลองเปรียบเทียบตาม checklist นี้หน่อยว่าตอนนี้องค์กรของคุณเนี่ยมีความ Agile อยู่หรือไม่นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับองค์กรของคุณเนี่ยยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลางมากกว่าจะมุ่งหาผลกำไรหรือไม่นะครับ องค์กรของคุณ ลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นออกเพื่อการทำงานที่ง่ายและเร็วกว่าเดิมหรือไม่นะครับ องค์กรของคุณมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในองค์กรเพื่อให้เกิดความสะดวกสบายและทำให้พนักงานทำงานได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นหรือไม่ สุดท้ายคือองค์กรของคุณเนี่ยมีวัฒนธรรมที่ส่งเสริมให้ทุกคนมีส่วนร่วมและเปิดกว้างทางความคิดหรือไม่นะครับมีพื้นที่สำหรับการทำผิดนะฮะผิดพลาดได้บ้างนะครับแล้วก็มีโอกาสให้พนักงานได้ตัดสินใจเรื่องต่างๆด้วยตัวเอง ถ้าใครยังมีไม่ครบหรือว่าเอ่อยังไม่มีเนี่ยนะครับผมจะพาไปรู้จักกับสามวิธีการเริ่มต้นในการปรับตัวให้องค์กรมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการสร้างองค์กรที่มีความคล่องตัวต้องเกิดขึ้นจากพนักงาน เพราะองค์กรคือคนนะครับถ้าคนไม่อยากทำแล้วเนี่ยโอ้ยากมากๆเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยกระบวนการต่างๆนะฮะ ก็ต้องถูกทำอย่างมีทัศนคติที่ถูกต้องนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยในข้อแรกเราจะมาพูดถึงการดึงศักยภาพของพนักงานออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ เราจะดึงศักยภาพของพนักงานออกมาได้มากที่สุดยังไงนะครับคำตอบคือองค์กรต้องสร้าง positive energy หรือว่า สร้าง พลังงานที่เป็นพลังงานในเชิงบวกในองค์กรมีการส่งพลังงานเชิงบวกให้แก่กันและกันนะครับการพูดกันดีๆ ในการประชุมนี่ก็เป็นพลังงานเชิงบวกประเภทหนึ่งขัดแย้งได้แต่ส่งพลังงานเชิงบวกให้กันได้ไหมนะครับต้องสร้าง psychological safety นะฮะสามารถพูดเรื่องที่รู้สึกไม่เห็นด้วยได้โดยไม่ต้องกลัวเรื่องของความอาวุโสอะไรต่างๆมันจะทำให้เรามีปัญหาภายหลัง และสร้าง sense of belonging คือเรื่องที่เราทำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของทุกคนนะครับถ้าสร้างของพวกนี้ให้เกิดขึ้นภายในองค์กรได้เนี่ยนะฮะ เรื่องของการทำองค์กรให้อาจารย์เนี่ย มันก็จะมีความง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะว่าการทำองค์กรให้อาจารย์เนี่ยมันต้องพึ่งความคิดเห็นพึ่งไอเดียพึ่งการมีส่วนร่วมของทุกๆคนนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดมันจะอาจารย์แค่คนสองคนเนี่ยมันก็คงจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ดังนั้นสามสิ่งที่ได้กล่าวมาเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับที่จะช่วยให้พนักงานเกิดทัศนคติและความรู้สึกที่ดีต่อการทำงานดังนั้นผู้นำองค์กรหรือหัวหน้าเนี่ยครับก็ควรจะสนับสนุนการมีส่วนร่วมการสร้างทีมเวิร์คผ่านการพูดคุยนะครับทำให้พวกเขาเปลี่ยน mindset จาก me เป็น we ทำให้พวกเขาเห็นคุณค่าของสิ่งที่ทำนะครับและปรับวัฒนธรรมให้พร้อมต่อความเร็วที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเปิดโอกาสให้พวกเขามีอิสระมากขึ้นในการตัดสินใจแต่ต้องเป็นการตัดสินใจที่รวดเร็วนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่สมบูรณ์แบบที่สุดจริงๆมันก็ไม่มีหรอกนะฮะทางเลือกที่สมบูรณ์แบบที่สุดเนี่ย นอกจากนั้นเนี่ยยังต้องทำให้พวกเขาเนี่ยกล้าแสดงความคิดเห็นนะครับโดยคนอื่นๆจะไม่ไปตัดสินก่อนว่าความคิดเห็นนี้ดีหรือไม่ดีต้องฟังกันก่อนนั่นเอง ทำให้พวกเขาเข้าใจว่าพวกเขาสามารถทำผิดพลาดได้แล้วก็ยังจะมีคนสนับสนุนพวกเขาอยู่ด้วย สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เห็นผลทันตานะครับแต่มันจะค่อยๆก่อตัวขึ้น แล้วก็จะทำให้พนักงานทำให้คนในองค์กร พร้อมจะปรับตัวและเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นก็ตาม อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองคือการ place the right person into the right seat นะฮะ หรือว่า put the right man into the right job อาจจะเป็นคำที่เราคุ้นมากกว่านะครับก็คือการวางคนให้เหมาะกับงานนั่นเองนะครับสิ่งนี้กลับเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าธุรกิจขนาดเล็กทำผิดพลาดค่อนข้างบ่อยก็ว่าได้ก็คือการไม่หาคนให้เหมาะกับตำแหน่งงานนะครับดูเผินๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สร้างผลกระทบอะไรแต่จริงๆแล้วมันสร้างผลกระทบเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเวลาไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพการทำงานไม่ว่าจะเป็น moral ของทีมงานคนอื่นนะฮะแล้วบางทีก็เป็นเม็ดเงินที่เสียไปจากความไม่ชำนาญการหรือการอยู่ผิดที่ผิดทางของคนคนนั้น แต่ในองค์กรขนาดเล็กอย่าง SME ทั่วๆไปเนี่ยบางทีพนักงานก็ต้องสวมหมวกหลายใบในเวลาเดียวกันดังนั้นการมีพนักงานที่มีศักยภาพที่พร้อมต่อการเรียนรู้และเติบโตจึงกลายเป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับเราลองคิดดูนะครับว่าถ้าเรามีพนักงานที่ไม่พร้อมต่อการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าความฝันสู่การเป็นองค์กรที่ agile เนี่ยคงจะทำได้ยากมากเลยทีเดียว การจะมีพนักงานที่มีศักยภาพพอ อย่างที่เรากล่าวไปเนี่ยนะครับมันก็ประกอบไปด้วยสองส่วนหลักๆด้วยกัน อันแรกก็คือทัศนคติ เช่นการมีทัศนคติที่พร้อมต่อการรับความรู้ใหม่ๆการตั้งคำถามและเปิดใจต่อไอเดียใหม่ๆแล้วก็เรื่องของการมีทักษะที่เหมาะสมนะครับอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ตำแหน่งงานเลยนะครับว่าเราต้องการพนักงานมาทำอะไรดังนั้นองค์กรจะ agile ได้เนี่ย จะต้องเกิดจากพนักงานที่พร้อมจะ agile ไปด้วยนะครับผ่าน adapt learn แล้วก็ think fast นั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้าย เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุดเลยนะฮะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย เรารู้ทุกวันนี้เนี่ยทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยเรื่องของดิจิทัลดังนั้นเนี่ยการที่องค์กรเอาเทคโนโลยีมาปรับใช้ให้ตอบรับกับพนักงาน ที่ต้องทำงานเร็วขึ้นนะครับมี environment ที่เปลี่ยนแปลงเร็วมากขึ้นต่างๆนานาพวกนี้เนี่ยนะฮะเราก็จะต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยลองคิดถึงพนักงาน agile แต่ระบบการทำงานไม่ agile นะครับการใช้เครื่องมือ manual หรือไม่ออนไลน์เนี่ยกระบวนการพวกนี้เนี่ยมันก็ทำให้การ agile มันไม่เกิดขึ้นได้นะฮะ และอย่างที่เรารู้กันว่าการร่วมมือและสื่อสารเป็นอีกหัวใจสำคัญของ Agility ดังนั้น เราอาจจะต้องมีเครื่องมือที่เข้ามาช่วยในการทำงานและสื่อสารของพนักงาน กับพนักงานด้วยกันเองนะครับทำให้เขาสามารถคุยกันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดรวมถึงพนักงานกับลูกค้าด้วยนะครับว่าทำยังไงเขาจะสื่อสารกันได้มากที่สุดและไม่ตกหล่น ข้อมูลต่างๆนั่นเองซึ่งในปัจจุบันนี้เราก็มีหลากหลายเครื่องมือออกมาช่วยในการทำงานภายในและภายนอกองค์กรให้ง่ายมากขึ้นนะครับถ้ายกตัวอย่างที่เราใช้กันเยอะๆก็เช่น Google Workspace ที่เป็นเครื่องมือสำหรับการใช้งานภายในองค์กรแบบครบวงจรนะครับ ที่ช่วยให้พนักงานสามารถทำงานร่วมกันบนคลาวด์ได้สะดวกมากๆเลยนะครับเพราะว่าภายใต้ Google Workspace เนี่ยมีทั้ง Gmail Google Calendar Google Drive นะ Google Docs Google Meet และอื่นๆอีกมากมายก่ายกองเลยเนี่ยนะครับที่จะช่วยเรื่องของการสื่อสารการจัดตารางงานการทำ Project Management การทำงานแบบ Real Time การรวมไฟล์ไว้ในที่เดียวนะครับการจัดลำดับความสำคัญของไฟล์รวมถึงการบริหารข้อมูลในเชิงของความปลอดภัยเนี่ยสามารถทำได้โดยที่พนักงานไม่ต้องไปเสียเวลากับขั้นตอนอะไรที่ไม่จำเป็นต้องเสีย นะครับ หรือ เรื่องที่มันไม่ควรจะต้องทำเช่นการไปหาเอกสารแบบออฟไลน์ เครื่องมือพวกนี้เนี่ยช่วยให้พนักงานเนี่ยสามารถอัปเดตงานให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นด้วยนะครับ และมีความผิดพลาดน้อยลงอีกด้วย นอกจากนี้เรื่องการสื่อสารกับลูกค้าอย่างรวดเร็วก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกัน เพราะว่า ความประทับใจเนี่ยไม่ได้สร้างขึ้นมาง่ายๆนะครับ ลองคิดดูว่าถ้าเกิดลูกค้าโทรมาหาเราแต่ว่าสายเนี่ยไม่ว่างทั้งวันเลยเนี่ยนะฮะหรือว่าว่างก็ไม่มีคนรับเนี่ยนะครับ อันนี้เสียโอกาสไปมากมายเลยทีเดียวนะครับ ลูกค้าซึ่งมีทางเลือกมากมายทุกวันนี้เนี่ยก็สามารถหันไปเลือกคู่แข่งของเราได้ทันทีเลยทีเดียว ซึ่งในปัจจุบันนี้ ดี แท็ก Business ก็มีเครื่องมือที่เข้ามาช่วยตอบความต้องการของธุรกิจในส่วนนี้นะครับ ดี แท็ก Business คืออะไรนะฮะต้องบอกเลยว่า ดี แท็ก Business คือแบรนด์ลูกของ ดี แท็ก ที่รวมแพ็กเกจสื่อสารและโซลูชันเพื่อดูแลลูกค้า SME ที่จดทะเบียนแบบนิติบุคคลโดยเฉพาะนะฮะ โดยทาง ดี แท็ก Business เขามีบริการ ดี แท็ก One Call นะครับระบบ Mobile พี บี เอ็กซ์ นะครับที่ช่วยจัดการสายต่างๆเนี่ยอย่างมืออาชีพนะฮะโดยสามารถมีเบอร์ฮอตไลน์กลางที่มีระบบตอบรับอัตโนมัติพร้อมโอนสายที่จะช่วยทำให้ลูกค้าสามารถติดต่อแผนกขายนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สำนักงานใหญ่หรือว่าจะเป็นสาขาในต่างจังหวัดได้นะครับโดยลูกค้าไม่ต้องรู้สึกว่ารอนานเป็นการสร้าง customer satisfaction ไปในตัว อีกทั้งถ้า SME เจ้าไหนมีปัญหาตรงที่บางทีลูกค้าโทรมาแต่พนักงานไม่อยู่โต๊ะหรือว่ารับสายไม่ทันทำให้รู้สึกว่าเสียโอกาสไปเนี่ยนะฮะ แต่ถ้าใช้ ดี แท็ก One Call เนี่ยสายจะถูกโอนไปยังเบอร์มือถือของพนักงานตามเงื่อนไขที่เราตั้งค่า ทำให้รับสายจากที่ไหนก็ได้นะครับซึ่งตอบโจทย์องค์กรที่อยากจะสร้างความเร็วในการสื่อสารกับลูกค้ามากๆเลยแหละครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าภายใต้ยุคดิจิทัลเนี่ยนะครับ Agility เป็นสิ่งสำคัญต่อองค์กรมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเราจะไม่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงหรือว่าก้าวตามการเปลี่ยนแปลงได้เลย ถ้าเกิดว่าเราไม่มี Agility นะครับในขณะที่คนอื่นเขาจะคว้าโอกาสไปกันหมดแล้ว ทำให้องค์กรเนี่ยต้องหันมาใส่ใจเรื่องของความคล่องตัวให้มากขึ้น และอย่างที่เราได้พูดไปก่อนหน้านี้นะครับว่าการที่องค์กรจะคล่องตัวได้ต้องมาจากสองส่วนหลักๆด้วยกันนะครับได้แก่พนักงานนะครับโดยเฉพาะเรื่องของทัศนคติและระบบหรือเครื่องมือ ที่จะช่วยพนักงานนั้นสามารถทำงานด้วยความอาจายได้อย่างเต็มรูปแบบและพาองค์กรก้าวเข้าสู่ความเป็นองค์กรแห่ง Agility อย่างแท้จริงนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.